เงาบ้านหลังเก่า บ้านไม้ยกสูงกลางหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ถูกปล่อยร้างมานานนับสิบปี ตัวเรือนสูงโปร่ง บันไดไม้เก่าคร่ำคร่า เอียงจนดูเหมือนพร้อมหักทุกเมื่อ หลังบ้านมันมีลำธารสายเล็กไหลผ่าน น้ำเย็นใส แต่ยามค่ำคืนกลับสะท้อนเป็นสีดำสนิท ส่วนไม่ไกลกันนักก็คือเมรุเผาศพของวัดเก่า ที่ผู้คนเล่าขานว่า เคยมีศพเผาไม่ไหม้ครบ ถูกทิ้งไว้กลางคืนหลายครั้ง ทุกค่ำคืน ชาวบ้านที่ผ่านทางใกล้ๆ ต่างเล่าตรงกันว่า เห็นเงาเดินขึ้นบันไดบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอาศัยอยู่มานานแล้ว เงานั้นบางทีก็เป็นชายร่างสูงผอม บางทีก็เป็นหญิงผมยาวสยาย แต่ไม่เคยเห็นใบหน้า มีเพียงเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตเหมือนคนเหยียบอยู่จริง คืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง อารีเด็กสาวในหมู่บ้าน กลับดึกหลังจากไปช่วยงานที่วัด ระหว่างเดินเลียบลำธารกลับบ้าน เธอเหลือบไปเห็นไฟตะเกียงดวงหนึ่งสว่างขึ้นบนเรือนไม้หลังเก่า ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ หญิงสาวหยุดมอง ใจเต้นแรง ก่อนจะเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่หลังหน้าต่าง มันกำลังยืนหันหน้าออกมา เหมือนจ้องมาที่เธอพอดี เสียงกระซิบเบาๆดังมาตามสายลม ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ อารีกัดฟันตั้งใจไม่มอง แต่เสียงบันไดไม้ดังก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บ ตามหลังมาเรื่อยๆ เหมือนมีใครเดินลงมาใกล้ทุกย่างก้าว เธอรีบวิ่งสุดแรง ข้ามสะพานไม้เล็กเหนือธารน้ำ ไม่กล้าหันหลังกลับแม้แต่น้อย รุ่งเช้า เธอเล่าให้ยายฟัง ยายถอนหายใจ แล้วบอกว่า เรือนนั้นสมัยก่อนเป็นเรือนสัปเหร่อเก่า ศพที่เผาไม่ไหม้เขาจะหิ้วกลับมาเก็บไว้ใต้ถุนบ้าน กว่าจะยกไปเผาใหม่ อารีหน้าซีดเพลือดทันที เพราะภาพเมื่อคืนที่เธอเห็นใต้ถุนบ้าน ไม่ใช่เพียงเงา แต่คือร่างดำเกรียมหลายร่าง นั่งกองเรียงราย ส่งเสียงครวญเบาๆ ราวกับยังไม่ไปไหน นับแต่นั้นมา ยามค่ำคืนบ้านเก่านั้น ยังคงมีเงาเดินวนเวียน และเสียงกระซิบเรียกใครต่อใครไม่เลิกรา ใครเผลอหันมองนานเกินไป ก็มักไม่ได้กลับบ้านอีกเลย